เมื่อเราพูดถึงอัปเดตแล้วนะครับ เรามาสรุปอัปเดตใหม่ที่จะเข้ากันดีกว่าไหมอ่าเดี๋ยวพี่สรุปอัปเดตให้นะครับ อันนี้คือ Discord ของ map นะครับ อันนี้คือสิ่งที่จะเข้ามาทั้งหลายแหล่นะครับคุณผู้ชม อันนี้คือปราณเสียงนั่นเองนะครับคุณผู้ชม มีอาวุธใหม่เข้ามาแน่นอนนะครับคุณผู้ชม เป็นอาวุธชิ้นนี้นะครับ แล้วก็อาวุธอันนี้นะครับ แล้วก็วอลแฟนนะครับ อันนี้น่าจะของอสูรเนาะ ของใหม่เข้ามาโคตรเยอะนะครับ อันนี้เป็นของอัปเดตเก่านะครับ เฮ้ย ไม่ใช่นี่หว่า อันนี้ก็อัปเดตใหม่เหมือนกัน Snow Breathing นะครับ ปราณหิมะ Wait what เฮ้ย มีปราณหิมะเข้ามาด้วยเว้ยทุกคน มีวันบอกยังครับอัปเดตยังเลยครับ ยังไม่มีวันบอกนะอัปเดตนะครับ อ่ะเรามาดูดีกว่าครับว่ามันเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวพี่จะให้ดูคุณผู้ชม อ่ะดูครับ นี่เป็นไง หล่อเท่ไหม อันนี้คือปราณหิมะนะครับคุณผู้ชม skill ก็ประมาณนี้นะครับ นี่ เฮ้ย เอาเรื่องนะ เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคล้ายกับฝั่งอสูรนะครับ คล้ายมาก คล้ายมนอสูรโลหิต บึงหนองกึ่มเลยคุณผู้ชม เหมือนมากอะ skill เนี่ยเนี่ยใช่ปะเหมือนเลย เหมือนอสูรบึงหนองกึ่มมากคุณผู้ชม เฮ้ย เดี๋ยว <laughs> โอ้โห เหมือนมาก เหมือนมาก เออ แต่ก็ยังมีส่วนที่ไม่เหมือนกันอยู่นะครับ อย่างเช่น skill นี้เนาะ อ่า skill นี้คล้ายกับเอ่อปราณวารีนะครับ อุ้ยหล่อเท่ว่ะทุกคน หล่อเท่นะ เฮ้ยแต่เอาจริงนะ ปราณใหม่ๆก็คล้ายๆกันหมดเลย เฮ้ยแต่ใช้ได้ใช้ได้ ดู skill เอาเนาะคุณผู้ชม เดี๋ยวเรามาดูอาวุธอันนี้ดีกว่านะครับวอลแฟนจะเป็นยังไงครับคุณผู้ชม เฮ้ยอันนี้มีเพลงมีเพลง เปิดเพลงไม่ได้ครับติดลิขสิทธิ์ อันนี้คืออาวุธนะครับ น่าจะของฝั่งอสูรชัวร์ป้าบครับคุณผู้ชม ดูครับ ให้ feeling ให้ feeling เหมือนกรงเล็บแฮะ แต่ตีเร็วมาก เฮ้ย ดี อันนี้ดีต้องหา คุณผู้ชมดู ดูจังหวะตี ดู ดูการตีเมื่อกี้ เห็นปะมันมีกิมมิคเล็กๆ ที่มันพัดแบบเร็วมาก เฮ้ย ใช้ได้ใช้ได้ เฮ้ย เท่นะ ของโดมาหรือเปล่าหรือเขาทำขึ้นเอง อันนี้พี่ไม่รู้เหมือนกันครับ แล้วอันนี้ก็จะเป็นปราณใหม่นะครับ เป็นปราณเสียงของอุซุยเทนเงินนะครับ เสาหลักเสียงนะครับคุณผู้ชมมาดูเป็นไง คืออาวุธเนี่ยมาแน่นอนครับ อาวุธชิ้นนี้นะครับ อาวุธโคตรเท่อะอาวุธโคตรเท่ อาวุธควรหามาก เท่กว่าของอิโนสุเกะเยอะนะครับ คือมันเท่มากทุกคนดู เท่ปะเท่ปะเอ่อ Project Slayer กับ Project มูเกสึพี่ว่าแบบไหนจะอัพก่อนกัน พี่ว่า คือตอนเนี้ยมูเกสึมันอัพแล้วหรือเปล่าถ้าจำไม่ผิด คือ Project Slayer อัปเดตช้าครับ ทุกคนลองดู skill ปราณเสียงครับ skill คือ skill ดี skill ดีนะครับ น่าจะ พี วี พี โหดเลยด้วย เนี่ย skill โคตรดีเลย แต่ข้อเสียนะครับ จากที่เห็นเลยนะครับ พี่คิดว่ามันอาจจะต่อ combo ยากนิดนึงเนาะ อันนี้เป็นโมเดลนะครับ เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว what the heck อันนี้เป็นโมเดลพัดนะครับ เป็น skin ของโดมะ มันจะมีแค่นี้แหละคุณผู้ชมสำหรับอัปเดตใหม่ที่จะเข้ามานะครับ
For your sweet talk, and your body got my eyes locked. Figure eight curves, and I've been drifting like sky, baby. I've been craving.